สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะในการที่เราได้พบปะกันนะคะซึ่งหลายครั้งที่ผ่านมาเราก็มีการพบปะกันอย่างต่อเนื่องแต่ครั้งนี้จะแจ้งข่าวดีให้กับผู้ปกครองทุกท่านได้ทราบนั่นก็คือ ทางโรงเรียนได้รับประกาศ แจ้งจากศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ นะคะว่าอนุญาตให้ทางโรงเรียนของเราเปิดเรียนออนไซต์ได้แล้ว ดังนั้นทางโรงเรียนขอแจ้งผู้ปกครองให้ทราบกำหนดของการเปิดเรียนออนไซต์ดังนี้ ในวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม 2564 ทางโรงเรียนจะจัดเรียนออนไซต์ในชั้นป .1 ป .3 และป .5 วันอังคารจะเป็นชั้นป .2 ป .4 และป .6 ส่วนชั้นอนุบาลก็จะมีการแบ่งชุดนะคะตามที่คุณครูอนุบาลได้กำหนดไว้ นะคะในการมาเรียนครั้งนี้เนี่ย นะคะก็จะมีการดูแลนักเรียนตามที่ได้มีการเตรียมความพร้อมการเปิดเรียนซึ่งในช่วงสัปดาห์ก่อนนั้นเรามีการให้เด็กมาซักซ้อมในการเปิดเรียนเป็นเวลาถึง1สัปดาห์นะคะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง นะคะคุณครูและนักเรียนเป็นอย่างดี ในการตรวจนะคะ ATK ทางโรงเรียนกำหนดให้มีการตรวจชุด ATK เพื่อการคัดกรองในวันที่ 4 วันที่ 5 มกราคม ปี 2565 เนื่องจากว่า มีครอบครัวนักเรียนหลายครอบครัวที่จะเดินทางกลับบ้านทางต่างจังหวัด นั้นเพื่อความสะดวกและก็การตรวจทั้งนักเรียนที่เสี่ยงและนักเรียน ที่มาออนไซต์ทั้งหมดขอให้เป็นวันที่ 4 และวันที่ 5 มกราคม ทางโรงเรียนต้องขอขอบคุณนะคะทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคี4ฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะคุณครูนักเรียนผู้ปกครองทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดี เพื่อประโยชน์ของนักเรียนของเรานะคะดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือนะคะจากทุกๆท่านโดยเฉพาะผู้ปกครองในการดูแลนักเรียนนะคะให้มีความปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่าลืมมาตรการต่างๆอย่าลืมการ์ดอย่าตกนะคะเพราะว่าความปลอดภัยของนักเรียนขณะนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็ให้ดูแลในเรื่องของ การเรียนนะคะในช่วงที่เรียน ออนไลน์ที่บ้านก็ขอให้ควบคุมนักเรียนในส่วนของความตั้งใจ นะคะในการเรียนการส่งงานกับคุณครูเป็นประจำ นะคะก็ สุดท้ายก็ขอขอบคุณกับความเหนื่อยยากที่ผู้ปกครองได้ร่วมกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ